เช้าเช้ามาดูเขาเหวี่ยงแห ครับได้ปลาเต็มเลยครับ ปลานิล ปลานิลครับเต็มเลยครับ ในคลองนี้ครับ น้ำตื้นเลยนะครับ ลุงเขามาหาปลา ได้ปลาเต็มเลยครับ ปลาว่ายอยู่เต็มนะครับ เห็นไหมครับปลาว่ายอยู่เต็มนะครับ เห็นไหมครับปลาเอาขึ้นเต็มเลยครับ ปลานิลเยอะเลยนะครับ ลุงเขามาหาปลานะครับ เดี๋ยวดูลุงเหวี่ยงแหอีกทีนะครับ นะครับได้ปลาเต็มเลยครับ เยอะเลยนะครับปลานิลนะครับ เป็นกระสอบกระสอบเลยนะครับ ของนี้ปลาเยอะนะครับ นี่ครับคลองยาวไปเลยนะครับ เป็นคลองล้อมาดใหญ่นะครับ ปลาจะเยอะมาก นะปลาเต็มเลยครับนะแค่ปลดไม่หยุดเลย ปลาเยอะ น้ำลด น้ำลงมากก็เลย เอาง่ายนะครับปลานิล ถ้าน้ำเยอะๆเอายากครับ นะครับปลายังขึ้นอยู่เต็มครับ เดี๋ยวดูลุงเขาเหวี่ยงแหอีกทีนะครับ นะครับ ได้เป็นกระสอบกระสอบเลยนะครับ เดี๋ยวลุงเขาเหวี่ยงแหอีกทีดูลุงเขาเหวี่ยงแห เดี๋ยวดูลุงเขาเหวี่ยงแหอีกทีนะครับ เยอะครับปลาเยอะมาก เดี๋ยวดูดูลุงเขาเหวี่ยงแหอีกทีนะครับ นะครับ แกขี้แหนะครับ ล้างก่อนครับ ล้างแหก่อนครับ เดี๋ยวแกจะเหวี่ยงอีกที ดูนะครับ เยอะเลยนะครับ ไม่เหวี่ยงแล้วลุง ไม่เหวี่ยงแล้วเหรอ เหวี่ยงอีกสักที ผมทำคลิปลง มาดูนะครับ วิถีนะครับ หากินแบบบ้านๆเนาะ ลุงแกก็เหวี่ยงแหได้ปลานิลเยอะแยะเลยนะครับปลานิลเยอะเลยครับตรงนี้ น้ำตื้นนะครับ ช่วงนี้น้ำตื้นนะ โอ้ใส่กระเป๋าก็มี ปลาใส่กระเป๋าก็มีนะครับนะครับ เอาแกเอาใส่กระเป๋าก็มีครับ เอาล่วงแล้วยังจับได้อีกนะครับ เออคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวดูคลิปหน้าต่อนะครับ เดี๋ยวดูลุงเขาเหวี่ยงนะครับ เดี๋ยวดูลุงเขาเหวี่ยงอีกทีก่อนนะครับ ปลาเยอะครับปลาเยอะ แกจะไปเหวี่ยงตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะตามไปดูนะ ตามไปดูนะครับ ลุงแกจะไปเหวี่ยงตรงนู้นนะครับ ได้เยอะนะครับปลานิลเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะตามไปดูนะครับ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย นะครับ ลุงแกจะเดินไปเหวี่ยงตรงนู้นครับ เดี๋ยวลุงดูแกเหวี่ยงแหก่อนนะครับ ครับลุงแกเดินไล่ปลาอยู่นะครับอ่าดูนะครับเดี๋ยวลุงแกจะเหวี่ยงแหแล้วนะครับ ลุงแกเดินไล่ปลาอยู่นะครับเนี่ยแกจะเหวี่ยงนะครับ ลุงแกเดินไล่ปลาเสร็จแล้วแกก็จะเหวี่ยงแหนะครับ ครับ ปลาเยอะครับปลาเยอะครับคลองนี้ปลาเยอะตอนนี้น้ำตื้นนะครับเขาไล่น้ำออกหมดเนาะ ปลาจะเยอะมากนะครับ ดูลุงแกเหวี่ยงแหนะครับ นะครับลุงก็เตรียมตัวแล้วนะครับจะเหวี่ยงแหนะครับ ดูนะครับดูนะครับดูนะครับลุงแกจะเหวี่ยงแล้วนะครับ เอาละครับเอาละครับลุงจะเหวี่ยงแล้วนะครับแกไล่ปลาเสร็จแกจะเหวี่ยงแหนะครับ ครับดูนะครับ แกเดินไล่ปลาก่อนนะครับแล้วแกจะเหวี่ยงแหนะครับ นะครับ อ่าครับแกเหวี่ยงแล้วครับเหวี่ยงแล้ว ป๊าบชุบ ดูครับว่าได้ปลาเยอะไหมนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ดูว่าได้ปลาเยอะไหมนะครับนะแกงมอยู่นะครับโอ้ได้เยอะเลยนะครับโดดกันมักเดียวนะครับ ได้เยอะเลยนะครับแกนั่นนะแกรวบอยู่นะครับ แกรวบแหอยู่นะครับ ตัวใหญ่ๆด้วยนะครับ อ่าโดดพักเดียวครับปลาโดดพักเดียวครับ แกกำลังงมปลาอยู่นะครับ เดี๋ยวรอแกเอาแหขึ้นเนาะ ตัวใหญ่ๆครับตัวใหญ่ๆลุงแกกำลังจะเอาแหขึ้นแล้วนะครับรวบแล้วนะครับ รวบแหแล้วนะครับกำลังเอาแหขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วเอาแหขึ้นแล้วนะครับเอาแหขึ้นแล้วครับ เห็นไหมครับปลาติดอยู่นะครับปลาติดอยู่ มีตัวใหญ่ๆด้วยนะครับ เอาขึ้นแล้วครับเอาขึ้นแล้ว ครับรวบแหขึ้นแล้วครับ ได้ปลาเยอะแยะเลยนะครับ นะครับแกรูดแล้วนะครับ ปลาเยอะแยะเลยครับ โอ้ปลาติดเยอะแยะเลยครับตัวใหญ่ๆเลยครับ นะครับมีคนมาวางกัดด้วยนะครับ โอ้เยอะแยะเลยครับเยอะแยะเลย เยอะแยะเลยครับ อืมโดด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  สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูและกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พันพันดี Channel นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับได้ปลาเต็มเลยเห็นไหมครับนั่นครับหนักอึ๋งเลยนะครับสวัสดีครับ